สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 วันนี้ผมก๊อฟ Catch5 จะมาแนะนำวิธีการเพิ่มเสียงจาก Capture Card เข้า OBS ได้ง่ายๆครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นใช้งาน Capture Card นะซื้อ Capture Card มาแล้วก็มาต่อกับ OBS ต้องการให้ทั้งภาพและเสียงนะครับเข้ามาที่ OBS นะครับในการบันทึกไลฟ์สดต่างๆนะครับในการต่อสมาร์ทโฟนโน้ตบุ๊กเนี่ยเวลาเล่นเกมนะครับต้องการให้ภาพและเสียงเข้ามานะครับแต่ปรากฏว่ามือใหม่หลายคนนะครับต่อปุ๊บคิดว่าภาพและเสียงจะเข้าไปทันทีนะครับอันนี้ไม่ใช่ต้องมีการตั้งค่าเพิ่มเติมพอสมควรนะซึ่งขั้นตอนในการตั้งค่านั้นก็ไม่ได้ยากครับเดี๋ยวเราไปดูกันแต่ก่อนจะไปดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการเพิ่มเสียงจาก Capture Card เข้า OBS กันดีกว่าครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการเพิ่มเสียงจาก Capture Card เข้า OBS ได้ง่ายๆครับตอนนี้ก็คือหน้าจอการตั้งค่าของ OBS นะครับโดยปกตินะครับการใช้งานนะครับซึ่งตอนนี้มีซีนเดียวนะครับก็คือซีนที่บันทึกหน้าจอนะแล้วก็มีซีนไมค์อันเดียวนะครับคราวนี้เราต้องการเพิ่มในส่วนของ Capture Card นะครับทั้งภาพและเสียงทำยังไงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตสร้างซีนใหม่ขึ้นมาก่อน นี่นะครับจากนั้นนะครับก็กดเลยครับเริ่มต้นแน่นอนครับถ้าเกิดเพิ่ม Capture Card ก็คือมาที่ Video Capture Device Video Capture Device นะครับกดตรงนี้นะครับแล้วก็พิมพ์ชื่อเลยครับว่าอาจจะเป็นชื่อ Capture Card อะไรนะครับก็แล้วแต่ของท่านนะครับของพี่ก๊อฟเนี่ยใช้ Capture Card แบบเขาเรียกว่า ATEM Mini Pro นะครับก็คือเป็นตัวทั้งสวิตช์ด้วยแล้วก็เป็น Capture Card ในตัวด้วยนะครับพี่ก๊อฟจะเพิ่มตรงนี้ขึ้นมาแล้วกดโอเคนะครับตอนนี้ก็คือในส่วนของกล้องนะครับที่พี่ก๊อฟลิงก์กับตัว Capture Card แล้วนี่ก็คือตัวอย่างให้ดูเลยนะครับนี่นะครับแล้วกดโอเคนะครับคราวนี้นะครับตอนนี้นะครับภาพเนี่ยมันเป็นแบบนี้ยังไม่ได้ตั้งอะไรทั้งสิ้นนะพี่ก๊อฟยังสามารถ custom ได้ความละเอียดภาพเท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับเนี่ยพี่ก๊อฟตั้งค่าได้นะครับเพิ่มเติมตรงนี้นะ นี่ตัวอย่างก่อนนะครับนี่ก็คือตัว Capture Card นะกด นะครับ ต่อมาก็คือนะครับตัวการเพิ่ม Capture Card เสร็จแล้วพี่ก๊อฟขออนุญาตเพิ่มในส่วนของเสียงนะครับเสียงก็คือวิธีการเพิ่มเสียงนะครับก็คือตรงนี้นะครับกดไปเครื่องหมาย add source นะครับกดเข้าไปแล้วก็เพิ่มมาที่ My Audio Input นะครับก็คือ Audio Input Capture นะ Audio Input Capture ตรงนี้นะกดเข้าไปแล้วเราก็ไปเลือกอาจจะเพิ่มชื่อตั้งชื่อแล้วแต่เลยนะครับอาจจะเป็นATEM ของพี่ก๊อฟ ATEM Mini นะครับแล้วก็ขีด ไมค์พี่ก๊อฟเป็นไมค์เพิ่มปุ๊บนะครับคราวนี้ก็กดมาที่เลือกเลยครับคราวนี้ก็จะเป็นเลือกไมโครโฟนเห็นไหมจะมีไมโครโฟนตัว Capture Card ของคุณนะอันนี้ก็คือเวลาคุณต่อนะครับ Capture Card เนี่ยต้องเข้าใจก่อน Capture Card ตัวนี้นะครับก็คือเหมือนจะเป็นในตัวของเว็บแคมนะครับเว็บแคมก็จะมีภาพและเสียงซึ่งมันจะแยกกันทำหน้าที่นะก็หมายความว่าคุณก็ต้องมาเพิ่มตรงนี้เพิ่มอีกอันหนึ่งก็คือเพิ่มตัวไมโครโฟนเข้าไปนะครับแล้วกดโอเคนะครับ จากนั้นนะครับตอนนี้นะครับเรากดจะ transition นะครับเดี๋ยวลองดูนะ ตอนนี้คุณจะเห็นก็คือเนี่ยฮะเป็นการอัดทั้งภาพและเสียงเห็นไหมครับ นะครับตอนนี้มีทั้งภาพและเสียงไมค์ที่ใช้งานอยู่ตอนนี้นะครับที่บันทึกอยู่ตอนนี้นะครับเป็นไมค์ของตัว ATEM Mini นะครับก็คือพี่ก๊อฟใช้เป็นไมค์ wireless ตัวนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวพี่ก๊อฟเคาะให้ดูนะ นี่นะครับเต็มภาพและเสียงนะครับ คราวนี้นะครับเพิ่มเติมอีกนิดนึงนอกจากภาพและเสียงคราวนี้พี่ก๊อฟสับสวิตช์ให้ดูนะ เดี๋ยวพี่ก๊อฟจะเปลี่ยนหน้าจอเพราะตัวนี้มันเป็น switcher ในตัวนะเดี๋ยวพี่ก๊อฟทำให้ดูก่อนนะ ตอนนี้จะเห็นว่ามีทั้งภาพนะครับแล้วก็เสียงพี่ก๊อฟนะจริงๆเดี๋ยวพี่ก๊อฟจะเปิดเสียงซอสเล่นเกมให้ดูนะครับแต่ก่อนจะไปเปิดเสียงซอสเล่นเกมนะครับก็คือให้เห็นก่อนว่าตัวนี้มีทั้งภาพและเสียงนะครับก็หลักการเดียวกันก็คือ Capture Card เนี่ยอย่าเข้าใจว่านะครับเรามาดูที่กลับมาตรงนี้นิดนึง นี่นะครับในส่วนของซีน2นะครับซีน2ก็จะเห็นว่าตัวนี้นะครับมันมีทั้งตัว ATEM นะครับที่เป็นไมค์แล้วก็ ATEM ที่เป็น Capture Card เห็นไหมก็คือหมายความว่าคุณต้อง add ทั้ง2อันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณ add อันเดียวเนี่ยผลของมันก็คือมันจะมาเฉพาะภาพอย่างเดียวไม่จะมาทั้งเสียงนะครับบางคนเข้าใจว่าเมื่อต่อ HDMI เนี่ยมาทั้งภาพและเสียง ใช่มันมาทั้งภาพและเสียงแต่เวลาเราใช้งานกับตัว OBS เนี่ยมันจะต้องเลือกซอสนะครับก็คือเลือก ตัวสัญญาณเนี่ยแยกกันนะครับอันนี้ก็คือหลักการเลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูอีกทีหนึ่งก็คือ ในส่วนของภาพและเสียงที่เป็นในตัวเหมือนคนเล่นจริงๆนะครับก็คือหมายความว่า ต่อทั้งภาพและเสียงแล้วก็เอาตัวเปิดเล่นเกมให้ดูนะครับ ตอนนี้ที่น้องๆได้ยินนะครับตอนนี้ก็คือที่บันทึกอยู่เนี่ย เป็นทั้งภาพและเสียงนะครับแต่เสียงเนี่ยพี่ก๊อฟจะลดเสียง พี่ก๊อฟจะลดเสียงเกมลงมานิดนึงนะครับอันนี้ก็คือหลักการก็คือถ้าคุณซื้อนะครับในตัวของ มันก็คืออันนี้มันเป็นตัวสวิตช์เลยนะคุณก็สามารถ add แบบนี้ได้เลยก็คือทั้งภาพและเสียงนะครับแล้วก็ปรับคุณภาพเสียงได้ปรับทุกอย่างได้ตั้งค่าได้นะครับ แล้วก็กด สมมติพี่ก็กดให้ดู นะครับนี่คือ อัดอยู่นะครับที่น้องๆเห็นอยู่เนี่ยภาพเต็มๆคืออัดอยู่ใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้จะทั้งอัดก็ได้ stream ก็ได้หลักการเหมือนกันก็คือให้ add ภาพและเสียงพร้อมกันนะครับแบบนี้เลยนะครับ ก็วิธีการง่ายๆแบบนี้เลยนะครับย้อนกลับไปนิดนึงนะครับขอกลับมาในตัวอย่างนะครับ ตอนนี้กลับมาที่หน้าในส่วนของ OBS นะครับ OBS ก็คือการตั้งค่านะ ซึ่งพี่ก๊อฟอยากจะกำชับอีกนิดนึงก็คือเรื่องของไมค์นะครับสำคัญที่เมื่อกี้เราคุยเรื่องเสียงนะครับก็คือตรงนี้นะครับเราต้องตั้งเสียงเป็นไมค์นะก็คือต้องทำความเข้าใจก่อนว่าอุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยแต่ละคนใช้ Capture Card ไม่เหมือนกันเข้าใจว่าอุปกรณ์แต่ละคนเข้าใจ Capture Card ว่า 1 ต่อกล้องนะครับเอากล้องเข้ามาเนี่ยก็ต้องดูว่ากล้องคุณเนี่ยมีเสียงไมค์หรือเปล่าก็คือเปิดเสียงไมค์หรือเปล่า 2 บางคนต่อสมาร์ทโฟนอย่างเงี้ยนะครับต่อที่สมาร์ทโฟนหรือต่อโน้ตบุ๊กเนี่ยคุณก็ต้องไปตั้งค่าตัวสมาร์ทโฟนกับโน้ตบุ๊กของคุณให้เสียงออกมานะครับให้เสียงออกมาแต่ว่าคุณอย่าลืมว่า คุณตั้งค่าเสร็จแล้วไม่ใช่ว่ามีเฉพาะภาพอย่างเดียวคุณต้องเพิ่มเสียงมันมาด้วยนะครับ แล้วก็เลือกอุปกรณ์ให้เป็น Capture Card ที่คุณเลือกไว้นะครับ ไม่งั้นนะครับเสียงมันจะไม่มานะครับ นี่คือขั้นตอนง่าย ๆเลยครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคพื้นฐานที่เราควรรู้สำหรับคนที่ใช้งาน OBS ในการสตรีมมิ่งนะครับหรือ Record นะครับ เวลาเราใช้งานกับ Capture Card ร่วมกันครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วด้วยนะครับ อยากสนับสนุนเราครับ อยากให้คลิปดีๆมีต่อไปเรื่อยๆนะครับ สามารถกด Super Thanks นะครับ เพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไป สิ่งสำคัญอยากให้กำลังใจเรานะครับ สามารถกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ เพราะว่าต้องการ 100,000 sub ภายในปีนี้ ฝากเป็นกำลังใจเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ครับ